คลิปนี้จะเปรียบเทียบข้อดีข้อเสียของอินเวอร์เตอร์แต่ละแบบที่ใช้งานที่บ้านผมอยู่นะครับ เริ่มตั้งแต่ตัวแรกเลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ผม รักมาก เพราะว่าเป็นตัวครูผมเรียนรู้โซลาร์เซลล์มาจากตัวนี้เป็นหลักนะครับ เริ่มตั้งแต่ 12 โวลต์ ตอนนี้ก็ปรับอัปเกรดเปลี่ยนให้เป็น 48 โวลต์ ข้อดีไม่ต้องขออนุญาตการไฟฟ้า ข้อดีข้อต่อมาคือราคาประหยัดอุปกรณ์พวกนี้ไม่แพงนะครับ ซื้อมาทำเองตัวนี้ 2,500 บาท ตัวนี้ก็ประมาณสัก 6,000 บาท ตู้ combiner ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณสัก 1,000-2,000 บาทนะครับ รวมแล้ว 10,000 บาท คือเขาเขียนว่า 8,000 วัตต์ แต่ว่าจริง ๆ แล้วมันไม่ใช่นะครับ วัตต์ที่เขาเขียนเป็นวัตต์หลอก ผมก็เลยดึงสติกเกอร์ 8,000 วัตต์ออกแล้วเอาโลโก้ผมเข้าไปใส่แทนเพื่อไม่ให้คนเห็นและสับสน จริง ๆ มันจะใช้ได้ประมาณ 1,500 วัตต์ถึง 2,000 วัตต์เท่านั้นเอง แต่ว่า 1,500 วัตต์มันก็เพียงพอกับ การใช้แอร์ 1 เครื่องหม้อหุงข้าว ตู้เย็น ไฟแสงสว่าง บ้านหลังย่อมๆเนี่ย ตัวนี้ใช้งานได้แล้วนะครับ แต่ข้อเสีย คือมันเป็นแบบ DIY ไง การต่อสายการเข้าอุปกรณ์ต่างๆเนี่ย ต้องอาศัยการดูแลบำรุงรักษาอย่างมากนะครับ อีกทั้งมีช่องเล็กช่องน้อยจิ้งจกอาจจะเข้าไปได้ ถ้าเราปล่อยปละละเลย ไม่ได้สนใจเนี่ยมันอาจจะเสีย มันอาจจะช็อต มันอาจจะทำงาน ไม่เต็มประสิทธิภาพ จึงมีอีกแบบหนึ่งนะครับสำหรับ คนที่ มีการดูแลน้อยอย่างเช่นทำงานโรงงานเป็นผู้จัดการหรือว่าอยู่ในสายอื่นที่ไม่ใช่สายช่าง ไม่ต้องการการดูแลมากก็จะเป็นตัวนี้ ตัวนี้ เป็นระบบ 48 โวลต์เหมือนกัน 6,000 วัตต์ แต่เป็น 6,000 วัตต์เต็มนะครับ ก็สามารถใช้เครื่องทำน้ำอุ่นพร้อมๆกันเนี่ย2เครื่องได้ แอร์ 2 เครื่องหรือ 3 เครื่องได้ครับ แต่ว่าขึ้นอยู่กับแบตเตอรี่ และไม่ต้องการบำรุงรักษามาก เพราะว่าสายต่างๆที่เขาต่อเอาไว้มันอยู่ภายใน คือมันรวมตัวอินเวอร์เตอร์กับตัว MPPT อยู่ในตัวเดียวกัน แต่ว่าตู้ Combiner Unit เนี่ยยังคงต้องมีนะครับ อันนี้ยังคงต้องมี ข้อเสียคือราคามันแพง แพงกว่าชุดนี้ 3 เท่า ข้อดีทั้ง 2 อันเหมือนกันก็คือไม่ต้องขออนุญาตการไฟฟ้า มีท่านผู้ชมบางกลุ่มที่บ้านหลังใหญ่ และใช้ไฟ 3 เฟส หรือว่าเป็นคนที่มีธุรกิจ ที่เป็นธุรกิจ SME ธุรกิจครอบครัวลายคัดแยกผลไม้ conveyor ของ โรงงานน้ำดื่ม ซึ่งจะต้องใช้ไฟ 3 เฟส ผมก็จะมีอีกรุ่นหนึ่ง รุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้เป็นไฟ 3 เฟส รุ่นนี้เป็น on off grid 10 กิโลวัตต์ พอมันมีคำว่า on grid ข้อเสียมาเลยครับ ข้อเสียคือจะต้องขออนุญาตการไฟฟ้านะครับ ช่างที่ติดตั้ง ก็จะเป็นคนดำเนินการให้เรา แต่ว่าเดี๋ยวนี้ช่างติดตั้งรุ่นใหม่ๆเนี่ยก็ผ่านการอบรมผ่านมาตรฐาน มีวิศวกรที่จะเซ็น Single Line Diagram แล้วก็ยื่นขออนุญาตให้เรานะครับ เพราะว่าตัวใหญ่แบบนี้เนี่ยผมไม่แนะนำให้ติดตั้งเอง DIY นะครับ มันมีเรื่องของมาตรฐานเรื่องความปลอดภัย อาจจะเกิดไฟลุกไหม้เกิดไฟช็อตขึ้นมาได้นะครับ ต้องให้ช่างติดตั้งอย่างเดียว แต่ตัวนี้ข้อดีก็มีนะครับ ข้อดีคือ มันมีกำลังวัตต์ที่สูงมาก 10 กิโลวัตต์นี่สามารถใช้โรงงานย่อมๆได้ และมันยังทน peak ได้ด้วย peak หมายความว่าเวลาคุณใช้ไฟช่วงสั้นๆ มอเตอร์ช่วงที่ออกตัวใหม่ๆเนี่ย มันกินกระแสเยอะช่วง peak ตรงนั้นมันรับได้ด้วยนะครับท่านผู้ชมดูว่ามอเตอร์ทำงานหรือไม่นะครับ 1 2 3 โอ้โห มอเตอร์ทำงานนะครับท่านผู้ชมเหมาะสำหรับลายผลิตหรือว่า conveyor โรงงานคัดแยก พวกสินค้าลายที่มันมีมอเตอร์ 3 เฟสทั้งหลายนะครับ แต่กระนั้นก็ตามนะครับ ผมไม่ได้ใช้ไฟ 3 เฟสแบบบ้านหลังใหญ่เขาหรอก มันสามารถที่จะใช้งาน single phase ในลักษณะเขาเรียกว่า unbalance เราสามารถดึงเฟส 1 กับ neutral เฟส 2 กับ neutral เฟส 3 กับ neutral ไปแยกใช้อย่างละ 3.3 กิโลวัตต์ได้รวมกันไม่เกิน 10 กิโลวัตต์ หรือว่าจะใช้แค่เฟสเดียวและไม่ใช้เฟสที่เหลือเนี่ยก็จะได้ 5 กิโลวัตต์แบบ unbalance phase ในกรณีที่เราไม่ได้ต่อสายจากการไฟฟ้าเข้ามา เราไม่ต้องไปขออนุญาตการไฟฟ้านะครับ อันนี้ผมก็ไม่ได้ต่อ แต่ว่ากำลังทดลองเพื่อจะ test หลาย ๆ แบบนะครับ และจะสะสมแบตเตอรี่ให้มากพอ ตอนนั้นผมก็จะทำคลิปให้ดูว่าบ้านที่ไม่ใช้ไฟการไฟฟ้าเลยเนี่ย แล้วใช้โซลาร์เซลล์เนี่ยต้นทุนมันจะสูงขึ้นเท่าไหร่ มันจะทำได้จริงหรือเปล่านะครับ วันนี้ขอบคุณที่รับชมลาไปก่อน สวัสดีครับ